เว้าเรื่องการเกษตรกับโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ เด่นมื้อนี้ สาวอุดรปลูกกล้วยหอมนะครับ เพิ่นปลูกกล้วยหอมส่งห้างใหญ่ กล้วยเพิ่นหวีใหญ่ๆ พี่น้อง ผิวสวยพร้อมนะครับ เฮ็ดกำไรเพิ่นว่าไร่ละ 50,000 บาท บทเขียนโดยคุณทาวิดานะครับ สิริสัมพันธ์นะครับ เผยแพร่เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนี่เองนะครับ 2567 กล้วยหอมเนี่ยครับ นับว่าเป็นพืชนะครับ เศรษฐกิจสร้างรายได้นะครับ ตลาดต่างประเทศมีความต้องการสูง โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น ด้วยรสชาติที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ รสชาติดีนะครับ เฮ็ดให้รสกล้วยหอมไทยครองใจชาวญี่ปุ่นได้บ่ยาก รวมถึงความต้องการภายในประเทศกะมีบ่แพ้กัน เนื่องจากกล้วยหอมเป็นผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารต่างๆ ที่ร่างกายควรจะได้รับนะครับ จึงเป็นที่นิยมของผู้กินนะครับ หรือผู้บริโภค รวมไปถึงเรื่องศาสนาและความเชื่อ กล้วยหอมก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้มงคลที่ต้องใช้ในการไหว้เจ้านะครับ เจ้าที่ต่างๆ โดยมีความหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวย การมีบริวารเยอะ ผู้ใดที่จัดของไหว้เจ้าที่ด้วยกล้วยหอม จึงมักมีความร่ำรวยเงินทอง มีเงินเข้ามา เพราะฉะนั้นหากผู้ใดสนใจปลูกกล้วยหอมทอง สร้างรายได้ก็ยังน่าสนใจ แต่ต้องศึกษาวิธีการปลูกการดูแลให้ดีอีกเช่นเคยนะครับ เพราะกล้วยหอมทองเป็นพืชที่ได้รับฉายาว่าปลูกง่ายแต่ดูแลยาก โอ้ กล้วยหอมทองนะครับ โอ้ ใหญ่ หน่วยใหญ่อีหลี เขาว่ากันว่าดูแลยากคักพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮ็ดได้นี่ราคาดีบ่น้อย คุณสถิธร พันมุงนะครับ หรือคุณติ๋วเจ้าของสวนนะครับ TN บานาน่านะครับ อยู่ที่ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรราชธานีนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเคยเป็นอดีตนะครับ เฮ็ดงานเป็นสาวโรงงานในกรุงเทพฯ ลาออกจากงานมาเป็นเกษตรกรนะครับ ปลูกกล้วยหอมเน้นคุณภาพส่งห้างนะครับ หวีเพิ่นใหญ่แฮงครับ ผิวงามแล้วกะเนื้อแน่นนะครับ กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ฟันละรายได้เคิ่งล้านต่อปี คุณติ๋วเว้าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาทำการเกษตรนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดงานประจำเป็นสาวโรงงานอยู่ที่กรุงเทพฯ เริ่มต้นทำงานตั้งแต่จบมัธยมนะครับ จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นการเรียนไปนำและเฮ็ดงานไปนำ เฮ็ดมาอยู่ 10 ปี จนกระทั่งปี พ.ศ.
2556 ได้ตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อกลับมาดูแลพ่อแม่ที่ป่วย และได้กลับมาสานต่องานเกษตรที่พ่อแม่เฮ็ดไว้ เทิงกรีดยาง ปลูกมันสำปะหลัง และปลูกอ้อย เมื่อเฮ็ดได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มมีความคิดอยากต่อยอด อยากหาพืชพันธุ์ผลไม้ชนิดอื่นมาปลูกนอกเหนือจากการปลูกอ้อย มันสำปะหลัง และการเฮ็ดสวนยาง โดยตั้งเป้าเอาไว้ว่าต้องเป็นพืชที่ในพื้นที่ยังบ่มีคนปลูก หรือคนยังปลูกน้อย พี่ชายเพิ่นก็เลยแนะนำให้ทดลองปลูกกล้วยหอมทองนะครับ ก็เริ่มเกิดความสนใจด้วย หนึ่ง กล้วยหอมเป็นพืชที่คนในพื้นที่ยังบ่มีคนปลูก สอง ใช้พื้นที่ปลูกน้อย และสาม เป็นพืชที่ตลาดมีความต้องการอยู่ตลอดเวลา จึงได้มีการศึกษาหาข้อมูลการปลูกพร้อมกับเข้าไปศึกษาดูงานที่อำเภอใกล้เคียง จากนั้นเพิ่นก็เริ่มกลับมาปลูกกล้วยหอมทองนะครับ ตอนแรกนะปี 2560 ซึ่งในปีแรกที่เพิ่นเริ่มต้นปลูกก็บ่ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะประสบการณ์เพิ่นยังน้อย พอเจอกับอุปสรรคทั้งโรคแมลง ภัยธรรมชาติ ก็บ่รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไงนะครับ แก้ไขจั่งใด ประกอบกับบ่มีการวางแผนการจัดการพื้นที่ปลูกว่าควรปลูกในจำนวนเท่าใด การปลูกในปีแรกจึงล้มเหลวนะครับ โอ้ เพิ่นสามารถที่จะพัฒนานะครับ บ่ย้านความล้มเหลวนะครับ แต่ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ยอมแพ้นะครับ ในทางกลับกันความล้มเหลวหม่องหั้นก็ยิ่งเฮ็ดให้เพิ่นอยากแก้ไขปัญหา และหาจุดบกพร่องที่ผ่านมา ตอนนั้นเจอโรคกับเจอแมลงนะครับ เพิ่นบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใด แต่ตอนนี้เพิ่นแก้ไขปัญหา แล้วก็มันก็เริ่มดีขึ้น พอมาปีที่ 2 ก็เริ่มจับทางได้ เริ่มมีการวางแผนจัดสรรพื้นที่ปลูกเป็นครอปนะครับ แทนการปลูกพร้อมกันทั้งหมดทีเดียว มีการพัฒนาวิธีการปลูกมาเรื่อยๆ จนเข้าสู่ปีที่ 3 ผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานส่งขายห้างได้สำเร็จ สุดยอดครับ สุดยอดเลย สินค้าที่ส่งขายห้างได้เนี่ย โอ้ มันต้องดีอีหลีเด้อครับ ปลูกกล้วยหอมทองให้หวีใหญ่ผิวสวย น้ำอย่าให้ขาด เพิ่นว่า การดูแลบำรุงต้องทั่วถึง ในส่วนของเทคนิคการปลูกกล้วยหอมทองให้เป็นที่ต้องการของตลาด คุณติ๋วอธิบายว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของการปลูกกล้วยหอมทองคือน้ำ รองลงมาคือการใส่ใจดูแลบำรุงธาตุอาหารอย่าให้ขาด หากสวนไหนมีแหล่งน้ำบ่พอ บ่แนะนำให้ปลูก เพราะอย่างที่กล่าวไปนะครับ กล้วยหอมเป็นพืชที่ปลูกง่าย แต่ดูแลยาก ของที่สวนเองก็ต้องใช้เวลาลองผิดลองถูก ล้มลุกคลุกคลานเป็นปี กว่าจะจับทางถูก เมื่อก่อนนะครับ เพิ่นมีพื้นที่ 5 ไร่นะครับ เพิ่นก็ปลูกกล้วยหอมทั้งหมด 5 ไร่ รวมๆ กันประมาณ 2,000 ต้นนะครับ ถือเป็นจำนวนที่เยอะมากสำหรับคนที่บ่มีประสบการณ์การปลูก จึงบ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังจั่งล้มเหลว แต่มาตอนนี้นะครับ เพิ่นมีประสบการณ์นะครับ พยายามเรียนรู้และแก้ไขปัญหา จนสามารถผลิตกล้วยหอมทองคุณภาพได้ และบ่อยากให้ผู้ใดเจ็บตัวคือเพิ่น จึงอาศัยเวลามีเกษตรกรมือใหม่เข้ามาศึกษาดูงานที่สวน ก็จะให้คำแนะนำว่าถ้าบ่เคยเฮ็ดก็อย่าเฮ็ดหลาย เริ่มปลูกจาก 1 ไร่ก่อน เรียนรู้และรู้เทคนิคและการแก้ไขปัญหา จะได้บ่ต้องเจ็บตัว จากนั้นเมื่อมีประสบการณ์แล้ว จั่งขยายพื้นที่นะครับ ก็ยังบ่สายเกินไป ปัจจุบันนี้นะครับ สวนที่ปลูกหมุนเวียนนะครับ เพิ่นมีพื้นที่ตั้ง 12 ไร่พี่น้อง แบ่งปลูกนะครับ 3 ไร่ 2 เดือนปลูกครั้ง หรือในบางครั้งที่เกิดปัญหาเรื่องสภาพอากาศบ่เป็นใจ หรือมีโรคแมลงรบกวนเยอะก็จะเว้นการปลูกไปก่อน หลักๆ จะเน้นการปลูกตามความสะดวกของเจ้าของสวน ปลูกในระยะห่างระหว่างต้น 2 คูณ 2 เมตรนะครับ 1 ไร่ปลูกได้ 400 ต้น เพิ่นว่า การเตรียมดินนะครับ เนื่องจากสภาพพื้นที่เพิ่นค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ ดินบ่อุดมสมบูรณ์ การเตรียมดินก่อนปลูกจึงต้องเตรียมดินโดยการไถนะครับ ตากดินไว้ประมาณ 1 สัปดาห์ จากนั้นไถพรวนครั้งที่ 1 เว้นไว้ประมาณ 2-3 มื้อ และเฮ็ดการไถพรวนอีก เท่ากับว่าต้องไถพรวนดินให้ได้อย่างน้อยสองเทื่อ และถ้าจะใส่ปุ๋ยคอกก็สามารถใส่พร้อมขั้นตอนการไถพรวนได้เลย ถือเป็นการบำรุงดินนะครับ พร้อมใส่ปูนขาวนะครับ แต่ถ้าผู้ใดบ่สะดวกใส่ปุ๋ยคอกก็โรยปูนขาวในขั้นตอนการไถเตรียมดิน ก็สามารถใส่ปุ๋ยคอกพร้อมกับโรยปูนขาวรองก้นหลุมก่อนปลูกก็ได้คือกัน ระบบน้ำมันเป็นจั่งซี้นะครับ ระบบน้ำหลังจากมีการเตรียมดินเสร็จแล้วต้องมีการวางระบบน้ำ ถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการปลูกกล้วยในพื้นที่แห้งแล้ง หรือในบางพื้นที่ที่มีทรัพยากรน้ำจำกัด เพื่อให้มีปริมาณเพียงพอไปจนถึงวันเก็บเกี่ยว ดังนั้นแล้วนะครับ จำเป็นจะต้องมีบ่อบาดาลน้ำ หรือถ้าสวนไหนมีน้ำนะครับ หรือสาลำห้วยก็แฮ่งดีนะครับ โดยการปลูกกล้วยหอมทองของสวนจะให้ความสำคัญกับระบบน้ำเป็นอย่างมาก เพิ่นก็เลยเลือกติดตั้งระบบน้ำทั้งสามระบบนะครับ ไว้สำหรับเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในแต่ละช่วงนะครับ หนึ่ง ระบบเทปน้ำพุ่ง เป็นระบบน้ำที่ติดตั้งง่าย ประหยัดน้ำ ใช้ได้ดีในหน้าแล้ง ให้น้ำได้ครอบคลุมพื้นที่มากกว่าระบบน้ำหยด โดยที่สวนจะเดินระบบวางเทปแบบแถวเว้นแถวและเทปหนึ่งเส้น ควรวางบ่เกิน 50 เมตร เพื่อให้น้ำออกเท่ากันตลอดสาย และป้องกันสายแตก ง่ายต่อการจัดการภายในสวน เนื่องจากสวนเพิ่นเนี่ยครับ บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ เป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะครับ แล้วก็บ่ใช้ยาฆ่าหญ้าในการกำจัดวัชพืชนะครับ ระบบที่ 2 ระบบเทปน้ำหยด เป็นการให้น้ำในปริมาณน้อยเฉพาะจุด โดยในหนึ่งแถวกล้วยจะใช้สองเส้นคู่ เหมาะสำหรับสวนที่ใช้ปั๊มซับเมิร์สโซลาร์เซลล์ คือสามารถเปิดทิ้งไว้โดนได้ และลักษณะดินระบายน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับ 3 คือระบบสปริงเกอร์ เป็นระบบการบีบอัดฉีด ใช้ได้ผลดี น้ำหมุนได้รอบทิศ ซ่อยกระจายน้ำได้เป็นวงกว้าง ประหยัดเวลา โดยการวางระบบท่อเหมือนระบบเทปน้ำหยด แต่จะต้องระวังช่วงที่ตัดหญ้าที่ในบางครั้งไปโดนท่อสร้างความเสียหายได้นะครับ บางทีมันก็ติดสปริงเกอร์คือกัน การปลูกนะครับ หลังจากวางระบบน้ำเสร็จนะครับ เพิ่นจะขุดหลุมกว้างประมาณ 30 เซนติเมตร ยาว 30 ความลึกก็ 30 นำหน่อกล้วยลงปลูก กลบดินให้ท่วมเหง้า โดยจะแนะนำให้เลือกหน่อสดมาปลูกนะครับ เฮ็ดให้ซ่อยเจริญเติบโตได้ดี สำหรับปุ๋ยนะครับ สำหรับปุ๋ย สำหรับกล้วยพันธุ์นี้ เพิ่นจะใส่ตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยว สวนจะใส่ปุ๋ยประมาณเจ็ดเทื่อนะครับ เนื่องจากสภาพดินขาดความอุดมสมบูรณ์นะ หน้าที่ของเพิ่นนะครับ ถ้าบำรุงธาตุอาหารบ่ถึง จะส่งผลไปถึงการเจริญเติบโตและคุณภาพของผลผลิต หรือยิ่งถ้าสวนใดมีเวลาก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ย 15 ถึง 20 มื้อใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่ง เน้นใส่ปริมาณน้อยๆ แต่ใส่ดูๆ เพราะเพื่อจะได้กินอาหารแร่ธาตุอยู่ตลอดเวลา แต่ที่สวนมีเวลาบ่หลาย หลังจากลงปลูกไปได้ 1 เดือนก็เริ่มใส่ปุ๋ยครั้งแรก ให้ใส่สูตร 25-77 หรือ 46-00 อัตราส่วน 1 กระสอบต่อ 1 ไร่ เพิ่นว่า เข้ามาเดือนที่ 2 เพิ่นก็ให้ใส่สูตรเดิมนะครับ ปริมาณส่ำเก่า หรือถ้าบางสวนต้องการประหยัดต้นทุน สามารถใส่ปุ๋ยคอกก่อนได้ในช่วง 1 ถึง 2 แรกก็เฮ็ดได้ เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 นะครับ เปลี่ยนสูตรปุ๋ยบำรุงด้วยปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอ เดือนที่ 3 ที่ 4 นะครับ 15 15 15 16 16 16 อัตราส่วน 1 กระสอบต่อ 1 ไร่ เดือนที่ 5 ถึง 6 เป็นช่วงเร่งการเจริญเติบโต และเพิ่มความหวานให้ผลไม้ จะบำรุงด้วยปุ๋ยสูตรนะครับ สูตรปุ๋ยเนี่ย 8 24 24 อัตราส่วน 1 กระสอบต่อ 1 ไร่ สำหรับในเดือนที่ 7 นะครับ บำรุงด้วยปุ๋ยสูตร 13 13 21 เพื่อเพิ่มความหวานในรอบสุดท้าย การค้ำยัน หากมีการจัดการดูแลดีๆ กล้วยจะเริ่มออกปลีในเดือนที่ 6 ก็ให้เริ่มค้ำยันโดยใช้ไม้ไผ่หรือไม้อื่นๆ ที่มีง่าม เนื่องจากกล้วยหอมมีจำนวนหวีที่มากและผลใหญ่ หากบ่ค้ำไว้ต้นอาจล้ม เฮ็ดให้เครือหัก ผลผลิตเกิดความเสียหายได้ โอ้ กล้วยเพิ่นคักเลยครับพี่น้อง ใหญ่แฮง สำหรับการห่อนะครับ เนื่องจากที่สวนปลูกกล้วยเน้นคุณภาพส่งห้าง นอกจากต้องเฮ็ดให้กล้วยได้หวีใหญ่แล้ว สีผิวเปลือกกล้วยก็ต้องเนียนสวย ดังนั้นแล้วหลังจากที่ตัดปลีกล้วยแล้วประมาณ 1 อาทิตย์ เพิ่นจะใช้ถุงพลาสติกสีฟ้ามาห่อเครือกล้วยนะครับ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ผลผลิตออกมาได้คุณภาพผิวสวยแล้ว ยังช่วยป้องกันเชื้อราในกล้วยได้นำ และป้องกันสารเคมีที่ปลิวมาจากบริเวณใกล้เคียง การป้องกันการกำจัดโรคและแมลงนะครับ เน้นการจัดการสวน กำจัดวัชพืชให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอ เพื่อบ่ให้เป็นแหล่งสะสมโรคและแมลง และมีการตัดแต่งใบกล้วยอยู่เรื่อยๆ เลือกตัดจากใบล่าง โดยเฉลี่ยแล้วแต่ละต้นควรไว้ใบบ่เกิน 10 ถึง 14 ใบ เพื่ออากาศถ่ายเทสะดวก ลดการเกิดเชื้อราในกล้วยนะครับ 10 ถึง 14 ใบนะครับ จ่งไว้ ปริมาณผลผลิตนะครับ เฉลี่ยเพิ่นได้อยู่ที่ 5 ตันต่อไร่ หรือถ้าหากช่วงไหนสภาพอากาศเป็นใจ ผลผลิตออกมาสมบูรณ์เต็มที่จะได้ประมาณ 8 ตันต่อไร่ กล้วยหนึ่งเครือมี 5 ถึง 7 หวี หนึ่งหวีมีปริมาณ 16 ถึง 20 ลูก คิดเป็นรายได้ต่อปีหลังจากหักต้นทุนแล้ว จะเหลือกำไรอยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 บาทต่อไร่ โอ้ น่าสนใจ โอ้ กล้วยเพิ่นงามอีหลีครับพี่น้อง กล้วยหอมทองนี่เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับ ผลิตให้ได้คุณภาพนี่ตลาดนี่ไปได้อีกไกล คุณติ๋วเพิ่นบอกว่าการปลูกกล้วยหอมทองเป็นอาชีพที่น่าสนใจอยู่บ่น้อยนะครับ ด้วยปริมาณความต้องการตลาดทั้งในและต่างประเทศมีอยู่ตลอด ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ค่อนข้างพอใจกับการปลูกกล้วยหอมทองเป็นอาชีพ และจะยังคงเฮ็ดไปเรื่อยๆ แม้ว่าในบางครั้งอาจจะมีช่วงที่ล้นตลาด และมีช่วงที่ขาดตลาดบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่กล้วยหอมทองกะบ่เคยหายไปไส โดยกล้วยหอมทองที่ได้รับรองมาตรฐาน GAP นะครับ สินค้าเกษตรปลอดภัย ด้วยมาตรฐานที่เฮามี เฮ็ดให้กล้วยหอมที่สวนของเพิ่นนี่ทำส่งขายให้ห้างสรรพสินค้าแมคโครได้เป็นหลักตอนนี้ โดยจะเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ประมาณครั้งละ 200 ถึง 300 หวี หรือถ้าหากเป็นช่วงที่ผลผลิตออกมาหลาย ก็จะส่งเป็นอาทิตย์ละสองครั้ง ครั้งละประมาณ 200 หวี ราคาขึ้นอยู่กับกลไกการตลาด ส่วนผลผลิตที่เหลือจากการคัดส่งห้างเป็นกล้วยหวีเล็กลงมา จะนำมาบ่มขายเองนะครับ มีหน้าร้านอยู่ในตัวอำเภอกุดจับ และนำมาแปรรูปเฮ็ดเป็นกล้วยตากขายในช่องทางออนไลน์ โอ้ เพิ่นมีการแปรรูปเป็นครับ เป็นกล้วยตากแห้งขายพร้อม แต่ก่อนที่จะประสบผลสำเร็จอย่างทุกมื้อนี่ เพิ่นว่าบ่แม่นเรื่องง่าย โดยเฉพาะปีแรกบ่มีตลาดรับซื้อ แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เพิ่นว่า เมื่อพูดถึงการหาตลาดในช่วงปีแรกที่ปลูกเนี่ย เพิ่นแบบว่าขอดราม่านะครับ เพราะว่าปีแรกยังบ่ประสบผลสำเร็จ ลงทุนไป 200,000 บาทนะครับ ขายผลผลิตกลับได้เงินมาแค่ 80,000 บาท เพราะผลผลิตบ่ได้คุณภาพ ไปขายให้เจ้าไหนเขาก็บ่รับ ต่อพอเข้าสู่ปีที่ 2 เริ่มมีประสบการณ์แก้ไขปัญหาโรคแมลงได้ ผลผลิตออกมาสวย เพิ่นก็เริ่มให้ส่งโรงแพ็คที่ทำส่งให้เซเว่นพร้อมนะครับ แล้วมาปีที่ 3 ผลผลิตเพิ่นก็ได้คุณภาพอีก เฮ็ดให้ส่งห้างได้ ซึ่งเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความล้มเหลวก็บ่ได้เลวร้ายเสมอไป เพราะความล้มเหลวนี่แหละสอนให้เพิ่นมีกระบวนการคิดมากขึ้น เมื่อก่อนนะครับ เพิ่นเฮ็ดงานประจำบ่ได้คิดหยังหลาย คือเฮ็ดตามหน้าที่ของตัวเอง แต่พอมาตอนนี้เฮ็ดสวนของเองต้องขยันมากขึ้น ต้องมีกระบวนการคิดมากขึ้น วางแผนให้รัดกุม และมีแผนสำรองอยู่เสมอ เพื่อที่เวลาเกิดปัญหา เพิ่นจะได้แก้ไขปัญหาได้ทัน แล้วพอคิดแก้ไขปัญหาได้สำเร็จนะครับ ก็เกิดเป็นความภูมิใจว่าเพิ่นเฮ็ดได้ เฮ็ดให้เขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แนวคิดดีนะครับ หมายความว่า ล้มเหลวแต่บ่ล้มเลิก คิดและก็พัฒนา แล้วก็เพิ่นแนะนำว่าการเฮ็ดเกษตรก็ให้มีความสุขนะครับ ความหมายของการทำเกษตรให้มีความสุขคืออิหยัง เป็นคำถามที่ถามกับคุณติ๋วและได้คำตอบที่น่าประทับจากคุณติ๋วว่าเมื่อก่อนบ่เข้าใจนะว่าการเฮ็ดการเกษตรจะเฮ็ดให้เฮามีความสุขได้จั่งใด และเพิ่งจะมาเข้าใจเมื่อตอนที่มาปลูกกล้วย กล้วยจะเจริญเติบโตได้ผลผลิต รู้สึกว่าเฮ็ดให้มีความสุข จึงเดินเข้าสวนเห็นผลผลิตออกมาสวยงามแล้วยิ้มออกโดยที่บ่รู้ตัว เฮ็ดให้เข้าใจว่าทำงานเกษตรให้มีความสุขเป็นจั่งใด เพราะแต่ก่อนบ่เคยคิดเรื่องการเกษตรจะมีความสุข จนกระทั่งมาเฮ็ดแล้ว มาลองแล้ว ก็เลยรู้ว่ามีความสุข ถ้าสนใจนะครับ ศึกษาดูงานปลูกกล้วยหอมทองคุณภาพ ติดต่อเบอร์โทร 0951870555 หรือติดต่อได้ที่ช่องทางเฟซบุ๊ก กล้วยหอมทอง TN Banana Farm นะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เพื่อว่าผู้ใดสนใจที่จะปลูกกล้วยนะครับ เป็นอาชีพเสริมน่าสนใจทีเดียวนะครับ กล้วยใหญ่ แล้วก็เพิ่นมีการพัฒนามาเรื่อยๆ นะครับ ต้องใช้ระยะเวลาหลายปีเช่นกัน จั่งสิจับทางได้นะครับ ความที่บ่ยอมแพ้ต่อความลำบากนะครับ การได้คิด เกิดกระบวนการคิดตลอดนะครับ จนกระทั่งเพิ่นได้สามารถส่งขายในระดับเซเว่น ระดับห้างได้ ห้างใหญ่ได้นี่ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง กล้วยเพิ่นนี่ต้องได้คุณภาพแฮงอีหลี และที่สำคัญ กล้วยเพิ่น การปลูกกล้วยเพิ่นนะครับ บ่ได้ใส่พวกยาฆ่าแมลงเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแนวความคิดที่ดีนะครับ ผมอาจจะหาพันธุ์ของโคบาล อาจจะหาพันธุ์มาปลูกเบิ่งอยู่นะครับ อาจจะเริ่มจากบ่หลายนะครับ ปลูกให้พอได้กิน แล้วก็รักษาความชื้นของดินก่อน ถ้าคิดว่ามันดีก็น่าจะขยาย ขยับขยายไปนะครับ ก็คิดว่าน่าลองนะครับ น่าลอง น่าศึกษาเบิ่ง คิดว่าพันธุ์กล้วยนี่ อาจจะสั่งจากเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นสิส่งบ่นะครับ พันธุ์กล้วยหอมทอง อุ้ย หวีใหญ่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ โคบาลเมืองร้อยเกิน มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ